สำบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็จะมาอยู่ทางเนาะหรือว่าถนนที่ฝั่งไทยเนาะจังหวัดระยองนั่นเอง เป็นถนนที่ว่าเข้าสวนยางเนาะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งคิดว่าเป็นถนนเข้าในเมืองบ่บ่แม่นเด้อถนนที่ว่าเป็นซอยเข้าสวนยางเนาะคิดว่า เขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกเนาะ บ่ได้เว้าเรื่องเขตบ้านนอกเนาะ เว้าเรื่องที่ว่า มันเป็น เขตที่ว่า เข้าไปแต่ละหมู่บ้านน่ะนะพี่น้องแบบนี้คือว่าเขตเข้าไปซอยเห็นบ่ด้านหลังของข้าพเจ้านี่จะเป็นสวนยางทั้งหมดเลยเนาะจะเป็นสวนยางแล้วก็ ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งก็จะมีสองภาคทางเนาะเดี๋ยวก็เฮาก็จะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดเนาะนี่
นี่ก็จะแม่นพี่น้องอันนี้จะแม่นทางที่ว่าเพิ่น
ข้าพเจ้าก็ได้ ถ่ายภาพเนาะ ถ่ายคลิป
ไปสวนเพิ่นนะเนาะแล้วก็
มาบรรยายให้พี่ๆน้องได้เบิ่งนี่
จะมีซอยเข้าแต่ละสวนแต่ละฟาร์มเนาะสมมุติว่าฟาร์มเลี้ยงไก่
ถ้าเทียบ กับบ้านข้าพเจ้าก็คือว่าส่ำเลยเนาะเท่ากับ
คือข้าพเจ้าเลี้ยงก็ จะ
ทางเข้าไปในเมืองถือว่าดีกว่าเนาะดีกว่าเนาะ
เข้าไปเนาะ ตามซอยจะมีซอยเข้าไป นี่ก็จะขับรถ
ซึ่งบ้านข้าพเจ้าก็
พาพี่น้องได้เบิ่ง
ยังบ่ทันได้เจริญปานใดเนาะอือ
ได้ชมประมาณหนึ่งเนาะ
ซึ่งว่าเรามาเห็นที่เจริญเราก็เลย แปลกหูแปลกตาเนาะก็ถือว่า ส่ำนี่แหละนี่ส่ำส่ำทางไปในเมืองหั้นล่ะ ความกว้างหั้นนะแต่ว่าทางอาจจะดีกว่าดีกว่าเนาะถือว่าดีกว่า เพราะว่าทางบ้านเรามันจะมีรถรถบรรทุกหินจั่งซี้เนาะมันก็ เส้นทางก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะอืมอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละถ้าบ้านเราก็ ถือว่า แบบว่าติดท็อปเลยแหละเนาะอืมเส้นทางที่ว่าดีเนาะส่ำนี้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าเปรียบเทียบใส่บ้านเราถ้าบ่เปรียบเทียบก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเราขี่ ตามถนนแบบซี้ถือว่ามี ความสุขคนขับรถก็ได้เนาะรถมอไซค์จั่งซี้เนาะคือรถเครื่องคือข้าพเจ้าขับอยู่นี่เนาะ ก็จะพาถ่ายเบิ่งก็ประมาณนี้แหละนี่ อันนี้ก็สวนยางนี่พี่น้องนี่ทางนี้ก็จะแม่นสวนยาง เดี๋ยว เราก็จะเบิ่งให้ทางแล้วเราก็จะไปเบิ่งที่มีอยู่ในป่าอีกพี่น้อง อยู่ในป่ามันจะเป็นสะพานเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ตอนนี้คืออยู่ในป่าเด้พี่น้องนี่ แค่ได้จะเห็นได้ว่านี่จะมีสะพานเนาะซึ่ง อยู่ในป่าเนาะก็ยังมีสะพานที่ว่า จะให้ คนสัญจรได้อย่างสะดวกคือบ้านเราก็จะเป็นปูไม้แหล้วคือซี้เนาะ อาจจะบ่ได้ปูสะพานแบบซี้เนาะอันนี้คือว่าเฮ็ดได้มาตรฐานเลยนะพี่น้อง ถ้าบ้านเราก็จะแม่นปูไม้แล้วแบบนี้แบบว่า อยู่ในป่าแบบซี้เนาะอันนี้ก็เบิ่งนี่ทางหลังของข้าพเจ้านี่ก็จะเป็นป่าทั้งเบิดเนาะ ก็ถือว่าเจริญเจริญทุกซอกทุกมุมอีหลีเนาะอืมแต่ว่าสิ่งที่ว่า เขตที่บ่ปูยางก็ น่าจะบ่มีที่เมืองไทยนี่ถือว่าบ่ค่อยมีแล้วเนาะก็ถือว่าเจริญเร็วเนาะ ก็ใช้เวลาก็บ่โดนเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่จะมาให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งความหรูหรา แต่ว่าเบิ่งเขตชนบทเฮานี่นะ ก็ถือว่าพัฒนาอย่างครบถ้วนแล้วเนาะ อืม ถือว่ามีทุกซอกทุกมุม ถือว่าทาง ทางปูยางทางลาดยางนี่นะ อืม ถือว่า เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยหั้นแหละเนาะ คือคนลาวเราก็อยากมีแน่ฮะว่าซั่นจ้ะ เราก็อยากอยากมีแน่เนาะ ที่ว่าทางดีๆ ที่ขี่ดีๆจังซี้ อันนี้ก็ ก็ถือว่า เอามุมมองบรรยากาศของคนบ้านนอกเนาะ เข้าในคนบ้านนอกที่มาอยู่ในบ้านนอกอีกเทื่อหนึ่งที่เมืองไทย แต่ว่ามันดูดีกว่าในเมืองเฮาจังซี้เนาะ แต่ถ้าว่าในนครหลวงหรือว่าที่อื่นข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าถ้าบ้านข้าพเจ้าก็ถือว่าดีแล้วในสายตาข้าพเจ้าเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าแบบว่าสะพานนี่นะ ข้าพเจ้ายังตกใจว่าสะพานนี่ถือว่ามีทุกบ่อนเนาะ ถือว่าเป็นที่มีทุกบ่อน ถือว่าสะพานน้อยๆก็บ่แม่นสิว่าจะเอาไม้เอาหยังมาทำ อันนี้ อันนี้คือมันอยู่ได้ตลอดเลยเนาะ อยู่ได้หลายสิบปีเนาะ ก่อนจะพังเพก็ได้ หลายร้อยปีพู้นล่ะเนาะ มันก็ถือว่าสะดวกสบายต่อการสัญจรเนาะ ยามฝนยามหยังก็บ่ย้าน ถ้าบ้านเราก็คือยามฝนย้านมื่นย้านหยังแหล้วไม้เนาะ ยาม สองสาม ปีมันก็หักก็ได้ซ่อมใหม่จังซี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนก็อย่ากดข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้เฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะ